ไก่ทอดสูตรที่ข้าวมันไก่หน้ามอให้ไปสามารถต่อยอดทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวไก่ทอดหรือจะเป็นข้าวราดซอส ต่างๆนะคะ แล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บด้วยค่ะ
มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนคอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณข้าวมันไก่หน้ามอที่ได้แนะนำอาชีพนะคะ จนตอนนี้สามารถที่จะ ไปต่อยอดจน สร้างรายได้ได้แล้วเป็นกอบเป็นกำนะคะ หลายคนที่มาติดตามข้าวมันไก่ใหม่ๆก็ยังไม่รู้ว่าข้าวมันไก่หน้ามอเป็นใครนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็ เป็นเพจที่แนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็ วิธีการทอดไก่เพื่อทำเมนูต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็ได้ลงคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ หลายคลิปวิดีโอแล้วเพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูนะคะ เราก็จะสอนเกี่ยวกับวิธีการเทคนิคต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการทอดไก่ทำยังไงให้ไก่กรอบไม่อมน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆหลายคนนะคะ ไปต่อยอดสร้าง เป็นอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินเรียนนะคะ หรือว่าไม่ต้องไปเสียเงิน ที่จะไปซื้อสูตรในราคาแพงๆนะคะ เราศึกษาด้วยตัวเองได้นะคะ ก็ หากเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับข้าวมันไก่หน้ามอได้ตลอดเวลานะคะ ข้าวมันไก่หน้ามออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ตอบไม่ได้ทุกคอมเมนต์ เพราะว่าถ้าเราตอบคอมเมนต์เยอะเกินไปก็จะเพจก็จะโดนปิดกั้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ว่าถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะทำข้าวมันไก่ แต่ว่ายัง ทำไม่เป็นก็ให้ดูศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ ข้าวมันไก่หน้ามอก็พยายามแนะนำเทคนิคต่างๆนะคะ ส่วน ไก่ทอดนะคะสูตรไก่ทอดที่ข้าวมันไก่หน้ามอทำอยู่ทุกวันนี้พี่ๆบางคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าสูตรไก่ทอดที่เรานำมาหมัก นอกจากทำเมนูข้าวมันไก่ทอดแล้วสามารถต่อยอดทำอย่างอื่นได้ไหมมันทำได้หลายเมนูมากนะคะ ในการที่เราหมักไก่หนึ่งครั้ง สามารถทำ เป็นนอกจากข้าวมันไก่ทอดแล้วเรายังนำไปทำเป็นเมนูข้าวยำไก่แซ่บข้าวราดซอสต่างๆนะคะ เช่น ราดซอสบาร์บีคิวเกาหลี หรือว่าซอสกระเทียมหรืออาจจะเป็นซอสมายองเนสอะไรเงี้ยมันต่อยอดไปได้เยอะมากนะคะ ก็คือ มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ต่อยอดนะคะ ให้กับตัวเอง นอกจากการที่เราจะขายแค่ข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่ต้ม มันก็ยังมีข้าว ราดซอสข้าวยำไก่แซ่บนะคะ เพื่อให้เป็นตัวเลือกกับลูกค้าที่ อุดหนุนร้านเรานะคะเขาก็จะทำให้ลูกค้าไม่เบื่อ เพราะว่าเรามีเมนู หลากหลายเมนูให้เขาได้เลือกนะคะ วันนี้เขาอาจจะไม่ได้อยากกินแค่ข้าวมันไก่ทอดเขาอาจจะอยากกินข้าวยำไก่แซ่บหรือข้าวราดซอส ซึ่ง ทางร้านเราก็สามารถที่จะเตรียมให้ลูกค้าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา ทำหลายขั้นตอนนะคะแล้วก็คือหมักไก่ครั้งเดียวทอด แล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ร้านข้าวมันไก่หน้ามอเป็นร้านเล็กๆนะคะ อย่าคาดหวังว่าถ้ามาแล้วจะเจอร้านแบบ ร้านใหญ่ ไม่นะคะ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ แต่ เราอยากจะแบ่งปันนะคะ เราไม่ได้อยากโปรโมทร้านเพื่อให้ตัวเองขายดี ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเราแค่โปรโมท เกี่ยวกับวิธีการทำข้าวมันไก่เพื่อแบ่งปันอาชีพให้กับคนที่ยังไม่มีอาชีพ หรือคนที่กำลังมองหาอาชีพ ได้ศึกษาแล้วก็ไปต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะ มีอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้นะคะ ซึ่งข้าวมันไก่หน้ามอเองก็คือเคยผ่าน จุดที่ยากที่สุดมาแล้วนะคะ จนตอนนี้ตัวเองก็เริ่มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว จึงอยากที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ยัง ลำบากอยู่นะคะ แล้วก็ขาดโอกาสนะคะ ที่จะ สร้างอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตามแต่หลายคน ถ้าทำไม่เป็นนะคะ อยากที่จะมีอาชีพส่วนใหญ่ก็ต้องไปเสียเงินเพื่อที่จะ เรียนรู้นะคะ แต่ว่าข้าวมันไก่หน้ามอเอง แนะนำให้แบบฟรีๆนะคะ ฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ แล้วก็มีความ มั่นใจในตัวเองนะคะ อย่ารอให้พร้อมนะคะ เพราะว่าถ้ารอให้พร้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราถึงจะได้ลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจในตัวเอง ตัดสินใจให้ดีว่าเราอยากจะทำ สิ่งนั้นสิ่งนี้จริงๆ แล้วลงมือทำเลยค่ะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จก่อนคนอื่นนะคะ